<laughs> ยังไม่มา
<laughs>
อ่า มาแล้ว
อ่า สวัสดีค่ะ เรามาตรงเวลาไหม
เรามาสายไปสองนาที
สองนาที
มาช้ายังดีกว่าไม่มา
<laughs> กลัวจะไปขนของมานะ
ฮ่าใช่ แม่ปูเป้วันนี้มาไลฟ์สดฉลองปิดเทอมเด็กๆ
ปิดเทอม
คงหลายๆคนคงจะปิดเทอมนะ หลายๆคนก็คงจะยัง พอพ่อ โพสต์ไปบนเพจพ่อไปอ่านดูบอกหนูยังสอบอยู่เลยค่ะ หนูยังสอบอยู่เลยค่ะ
เอาเหรอ
เออฮะ
เชอแตมก็ยังไม่ปิดนะคะ
อืมยังสอบอยู่เลย แต่แบบว่าพ่อก็ยังสงสัยว่า แล้วมาอ่าน <laughs> มามาตอบได้ยังไง
มาตอบได้ยังไง
<laughs> เด็กๆปิดเทอมกันแล้วใช่ไหมครับ นี่ตอนนี้มีใครดูอยู่ที่กำลังดูอยู่แต่ยังไม่ได้ปิดเทอมบ้างไหมเนี่ยฮะ
พิมพ์บอกหน่อย
อ่าลองพิมพ์มาบอกหน่อย วันนี้เป็นสิ่งที่พ่อกับแม่ตั้งใจว่าปิดเทอมเนี่ยเราก็อยากจะมีกิจกรรมสนุกสนุกกันฉลองปิดเทอมเนอะพ่อกับแม่ก็ตั้งใจว่าเนี่ยเราจะมีไลฟ์สดทาง YouTube แบบเนี้ยทุกๆวัน
ทุกวัน
แจกของกัน
ทุกวัน <laughs> ใช่
ทุกวัน
แจกกันทั้งวันเลยค่ะ
ดีกันไหมดีไหมอ๋อมีคนยังไม่ปิดด้วยแหละมีคนยังไม่ปิดแต่มาเล่น
ยิ่ง อ๋อ ยิ่งวันนี้นะ เป็นวันธรรมดาเชอแตมไปโรงเรียนนะ แจกสบายเลย ไม่งั้นเชอแตมจะต้องแบบว่า เชอแตมอะอยากเล่น เชอแตมอยากเล่นอ่ะ
อ่า
นี่เราแอบเชอแตมแจก
ตอนนี้ ตอนนี้เชอแตมยังไม่ได้ปิดเทอมนะครับ
ใช
พ่อกับแม่วันธรรมดาเนี่ยพ่อกับแม่ก็จะมีเวลาว่างเนี่ยพ่อกับแม่ตั้งใจว่าสักประมาณเวลาเที่ยงตรงอย่างเงี้ยเที่ยงห้านาทีอย่างเงี้ยของทุกๆวันเนี่ยพ่อกับแม่ก็จะมาคุยมาเล่นหาเรื่องมาคุยกันเนาะ
่ เออ มาเล่าให้ฟัง
แล้วก็หาเรื่องมาแจกของกันเนาะ
แล้วเรื่องผีสดๆเลยไหม
ดีไหม เออเล่าเรื่องผี
มีเรื่องหนึ่งอ่ะ เอาปะ
โอ้อยากฟังไหมอะเรื่องผีสดๆอะ
<laughs> มีไหม อยากฟังไหม
<laughs> อยากฟังไหม
ถ้าอยากบอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมีเรื่องหนึ่ง
อืม ปิดตั้งแต่วันที่สองอยากได้ถ้วยกาแฟอ่าวันนี้แม่ปูเป้จะแจกอะไรครับคงไม่ได้แจกทุกชิ้นนะครับเพราะว่าแม่ปูเป้ตั้งใจว่าจะทำทุกวันแล้วก็แจกกันทุกวันเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเลือกมาหนึ่งชิ้นเนาะว่าจะแจกอะไรเอางี้ดีกว่าโชว์ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ อ่า ยังอยู่นะคะ สับปะรดไอบูม
สับปะรด
จากเพลง พี พี เอ พีนะ
พี พีเอ พี
แล้วก็ แอปเปิ้ล
Apple
อ่า
อยากได้ พี พี เอ พี
แล้วก็อันนี้เป็นของทางน้องจอมมี่นะคะ ก็จะมีไข่นะ
ไข
มิสแคนดี้เอกับ
่
ชุปปี้เหรอเขาชื่อชัปปี้หรือชุปปี้ accessory เป็นกระจก อันนี้น่ารักดีนะ
อ่า
แปลกดีอะ แล้วก็มี
อืม
Animal Bun ที่เป็นแพนด้าอันเล็กนะคะ
อ่า
มี มีมิฟฟี่ที่เป็นมาการองสีชมพู
อ่า
แล้วก็มิฟฟี่ที่เป็นถ้วยกาแฟ
อืม
แล้วก็ยัมมี่แบร์ตัวเล็ก
โอ้ ยามีแบร์ตัวเล็ก
ครั้งที่แล้วอะเราแจกจัมโบ้โคนไป ครั้งนี้เล็กไหม
อืม
ขอเล็กได้ไหมเป็นถ้วยไอติมก็ได้เมื่อกี้มีน้องบอกอยากได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ถ้วยไอติมถ้วยกาแฟ
อืม อืม นี่โยนอ่านอยู่นี่มีคนอยากได้แอปเปิลสับปะรดอยากได้พี่จอมมี่อยากได้นู่นอยากได้นี่เราจะเลือกอะไรมาแจกดีอะวันนี้
ตอนแรกเราก็ว่าจะถ้วยกาแฟไงเพราะว่าเมื่อกี้โยอ่านมาคนแรกว่าเป็นถ้วยกาแฟ
อ๋อเหรอ อ่าอ่างั้นวันนี้เป็นเป็นถ้วยกาแฟก่อนวันนี้แจกถ้วยกาแฟก่อน
อ่ะโอเค
อ่าวันนี้แจกถ้วยกาแฟ
แต่แม่แจกทุกวันนะ
แม่แจกทุกวันนะครับแจกถ้วยกาแฟหนึ่งรางวัลแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรางวัลเนาะ
เป็นอะไรล่ะ
เป็นชุดทำสลามของแม่ปูเป้
อ๋อเดี๋ยวแม่หากระดาษมาจดก่อน
ดีไหม อืมมาทีนี้ก่อนก่อนเราจะแจกกันเราก็มาคุยกันสักนิดดีกว่าเนอะเพราะว่าพ่อตั้งใจว่าจะไลฟ์สักประมาณสิบห้านาทีดีไหมอยากได้สับปะรดก็อยากได้ไข่มีหลายๆคนยังไม่บอกบอกพ่อว่าในคอมเมนต์เนี่ยยังไม่ได้ปิดเทอมเลยอ่ะแล้วแล้วเรายังไงคือเราอยู่อยู่บ้านหรือว่าเรากำลังเรียนหนังสือหรือเรากำลังพักกินข้าวกลางวันหืม
อ๋อ พักทานข้าวไง พักเที่ยง
อ๋อพักเที่ยงอยู่ก็มาลุ้นรางของรางวัลกันก่อนเนอะก่อนที่จะไปสอบต่อหรือก่อนที่จะไปเรียนหนังสือต่อวิธีการเล่นเกมคืออะไรเดี๋ยวพ่อกับแม่จะถามคำถามนะครับแล้วก็หาคนที่ตอบได้ถูกต้องแล้วพ่ออ่านสามารถเห็นคำตอบเป็นคนแรกอย่างที่พ่อบอกหลายๆทีนะบางครั้งคนที่พ่อเห็นคนแรกเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่ตอบถูกเป็นคนแรกนะครับแต่แต่เนื่องจากคอมเมนต์มันขึ้นเร็วเออพ่อก็เลยต้องขออนุญาตว่าขอเอาคนที่พ่อเห็นเป็นคนแรกนะครับเรายังคิดคำถามกันไม่ออกเลยแหละ
อืม อ่า เห็นคนแรกนะคะ มันไหลเร็วเนาะ คิดออกหนึ่งอันอะ
อ๋อคิดออกหนึ่งอัน
เอาไหมเอาไหม จากละครบลายเอาไหม
จะจะถามเลยเหรอตอนนี้
อ่ะยังก็ได้แม่เล่าก็ได้
เออยังเออแม่เล่าแม่เมื่อกี้แม่บอกว่าแม่จะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง
เรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อเมื่อสุดสัปดาห์นี้เมื่อเสาร์อาทิตย์เราไปเที่ยวไหนกันมากับเชอแตม
เราไปหัวหินมาค่ะไปเล่นสวนน้ำมีใครรู้ไหมไปเล่นสวน
อ๋อ มีใครรู้มั่งว่าว่าพ่อกับแม่ไปที่หัวหินมาเออใครรู้มั่งว่าพ่อไปกับแม่ไปเที่ยวที่ไหนมาลองลองลองทายไปสิ
วา วานา อันนี้ได้รางวัลหรือเปล่าน้องบอกไม่ได้ไม่ตอบ
อะ <laughs> ให้ดีไหมนะให้ดีไหมนะอ่าอ่ะพ่อกับแม่นะครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันเสาร์พ่อกับแม่อ๋อมีคนตอบถูกแล้วหัวหินวานานาวาโอ้โหเก่งมากเลยเออยังไม่ทันจะถามเลยอืมอ่า
อ่าเก่งมากเลยอันนี้ไปสิ อ่ะเราก็ไปเล่นกันที่วานานาวา
วานานาวาไปกับใครรู้ไหมครับไปกับใคร
แม่รู้ไหมมีไหมมีตอบมาไหม
ยังไม่มี
สนุกมากเป็นครั้งแรกที่แม่ได้ไปนะคะแล้วก็เราก็เล่นกันแต่โซนเด็กเพราะเชอแตมเด็กใช่ไหมก็อยู่เล่นกับเชอแตม
เด็กจิ๋วอ่ามีคนตอบมากับเด็กจิ๋วถูก
เฮ้ย สนุกมากใช่เล่นกับน้องพิมพ์นะคะเฮ้ยอยากไปอีกอะเนี่ยขนาดเป็นโซนเด็กนะแม่สนุกแม่ก็กอดกับเชอแตมลงสไลเดอร์มาดุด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 อะไรเงี้ยเชอแตมมีความสุขมากเชอแตมที่แบบว่าอะไรนะคุณพ่อเชอแตมพูดว่าอะไรนะ
เชอแตมบอกว่าโอ้ยสนุกเหลือเกินสนุกเหลือเกิน
เชอแตมนี่เหมือนคนเมาน้ำไปเลยอะคือตอนไปเล่นคลื่นเทียมก็อุ้ยสนุกกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแบบ happy มากแล้ว
อืม มีมีใครเคยไปเที่ยวไหมครับสวนน้ำวานานาวาหัวหินหืม
โอ้ แม่แม่จะไปอีกนะแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
อืม พ่อพ่อจะบอกว่าเอ อเร็วๆนี้เราจะมีบัตรจากสวนน้ำวานานาวาหัวหินมาแจกด้วย
ดื้อ
อ่า ก็ติดตามกันให้ดี
แล้วแม่จะบอกว่าวันที่ไปแดดร้อนแรงมากนะคะดำแบบว่า
อืม อืม
เนี่ยไปสังเกตตอน
ดู นี่คือ
พอเห็นไหมอ่ะ มันดำแบบเนี้ย
นี่คือหลักฐานว่าเราไปตากแดดมา
ชุดว่ายน้ำแม่มัน
อืม
ดำแต่ว่ามันสนุกมากคือพอเราลงน้ำมันก็เย็นใช่ไหมคะมีแดดมีอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยที่มันสนุกอ่ะ
อืม อืม สนุกมากๆเลย พ่อชอบ
ไปอีกไปอีก
พ่อชอบตรงทะเลเทียมนะ แล้วก็มี Lazy River เขาเรียก Lazy River เออ
อ่าแน่เชอแตมชอบที่สุด
เชอแตมเป็นตำรวจไล่
เขาเรียก lazy water ที่นี่
เอาเหรอ Lazy Water อ่าฮะ
อ่า
เชอแตมก็จะเป็นตำรวจ แล้วก็ไล่จับเด็กจิ๋ว
อ๋อเหรอเราแม่ไม่รู้เลยแม่นอนอยู่ในห่วงยางลอยไป
เอ่อ ก็รอ เด็กๆก็รอดูวิดีโอกำลัง กำลังจะพยายามตัดต่อวิดีโออยู่นะครับอ่าฮะ
สนุกจังเลยแม่ชอบตรงสไลเดอร์มาก
เดี๋ยววันนี้มีวิดีโอ ลงเรื่อง เรื่องโดราเอมอน เพราะเราไป Meet and Greet กับโดราเอมอนที่สวนน้ำวานานาวา
อืม เชอแตมชอบตัวไหนที่สุดรู้ไหมเชอแตมกลับมาชอบซูเนโอะที่สุด <laughs> เป็นตัวที่แม่ชอบน้อยสุดเลย
ใน ในเรื่องโดราเอมอน เชอแตมบอกว่า แม่แม่คนที่ปากแหลมๆเขาชื่ออะไรอ่ะ เชอแตมชอบ
<laughs>
เชอแตมชอบซูเนโอะนะฮะเออ
ตลกอะแต่ซูเนโอะเขามามาดนิ่งๆไงแบบเด็กรวยๆแบบนิ่งๆเนียบเนีย
อืมอืม
น่ารักดีอะอ๋อแล้วมีวิดีโอนี้ด้วยนะเชอแตมเต้นงานวันเด็กอ่ะไม่ใช่ผิดขอโทษเชอแตมเต้นกีฬาสีเขาได้เต้นเปิดกีฬาสีที่โรงเรียนนะ
อืม เอ่อ วันนี้ วันนี้เราจะลงวิดีโอ สอง วิดีโอนะครับ ตอนช่วงเย็นนะครับ ก็คือวิดีโอ มีโดราเอมอนที่เชอแตมไป meet and greet มา โอ้โห สนุกสนานกับเด็กจิ๋ว แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ เชอแตมเต้นงานวันกีฬาสี
เต้นกีฬาสี
อือหือ ชุดกีฬาสีของเชอแตมก็ชุดสีเหลืองๆอะนะ
ที่ที่เรากินหรือลาดกันน่ะ
ชุด เอ่อ ที่พ่อกับแม่เอามาใส่กินหรือลาดอะ
แต่แต่ตอนเต้นยังเป็นชุดเต้นนะคะเขาไปด้วยชุดเต้นก่อน
อืม
เต้นเสร็จแล้วเขาไปเปลี่ยนเป็นชุดกีฬาสี
อืม
เดี๋ยวแม่จะเล่าเรื่องผีไหมสั้นๆเอาไหม
อ่ะ แม่ไปเจอมาเหรอเรื่องผีอะ
เจอมาไปเจอมาคนเดียว
แม่ไปเจอผีมาอีกแล้วครับ
วันก่อนค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตเล่าที่ไลฟ์สดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยว
เอาสั้นๆนะ
แล้วเดี๋ยวตอน ตอนเราทำวิดีโอผีเราก็เอาไปใส่วิดีโอผีอีก
เออเล่าอีก
เออ อ่าเรา ใครดูใครดูสดตอนนี้ก็ฟัง
<laughs> วันก่อน แม่เจอกลางวันแสกๆเลย
สดๆเลย อืม
คือไปส่งเชอแตม
อะไรไอ้กลางวันแสกๆนี่คืออะไรไม้หน้าสามเหรอ
โอ้เด็กๆไม่รู้จักเลยกลางวันจัดๆอะสิบเอ็ดโมงอะ
เออ
คือแม่พ่อกับแม่ไปส่งเชอแตมนะคะกลับมาถึงบ้านคุณพ่อก็กลับเข้าบ้านแม่เอารถออกไปในหมู่บ้านไปร้านขายของไปซื้อเครื่องดื่มต่างๆมาเพื่อเล่นกินหรือลาดกันนี่แหละแม่ขับไปคนเดียวขับไปซื้อเสร็จขาขับกลับขนลุกเลยขับออกมา มอเตอร์ไซค์สวนมาไม่มีหัว ขนลุกอย่างนี้เลยอะโอ๊ยใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวไม่มีหัวขี่มา พอมาใกล้ๆเป็นไงอะ
ก็ มันร้อนอ่ะสิ
<laughs> จริงๆเขาเอาหัวเอาเสื้อของเสื้อเชิ้ตขึ้นมาคลุมแล้วติดกระดุมไว้อย่างเงี้ยแล้วมันเหมือนไม่มีหัวมันร้อน
มันร้อนมากอะช่วงนี้เขาก็หลบแดดเขาก็เอาเสื้อเชิ้ตมาแปะไว้
รู้ไหมอย่างเงี้ยเอาคอเสื้อมาไว้ตรงเนี้ย
บนหัว เออ
แม่ตกใจ เกือบขับรถชนผีมอไซค์ไปแล้ว
ดีแม่ไม่ตกใจหักเลี้ยวพุ่งใส่ไปเลย
ขนลุกตกใจเลยจำไว้เลยว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้น้องๆฟังเนี่ย
เด็กบอกว่าโอ้ยตกใจหมด ขวัญอ่อนเนอะเออเอา
ครึ่งจอเลยครึ่งจอ
ครึ่งจอใครดูครึ่งจอมั่งสารภาพมา อ้าวมาแจกรางวัลกันเลยดีกว่าไม่ให้เสียเวลามารางวัลแรกครับรางวัลแรกเอาเอาเอาอะไรก่อนดีเอาสกุชชี่หรือเอาชุดทำสลาม
อ่าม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 า นี่ไงอันนี้ไหม อ่ะให้น้องโหวตมาไหม
อ่าให้โยเป่ายิงชุบกับแม่ปูเป้โยเป็นชุดทำสลามแล้วก็แม่เป็นสกุชชี่
แม่เป็น สกุชี่ใครแจกใครช้าแจกอันนั้น
ใครใครชนะแจกอันนั้น
ดึง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสามพ่อแพ้นะครับแจกแจกสกุชชี่ชิ้นนี้นะครับ
เฮ้ยแต่แฟนมิฟฟี่นะคะสีขาวแม่เคยบอกแล้วชะแตมเขามีสีส้มไม่รู้ไปเล่นที่ไหนละอืม
อ่า ใคร ใครพร้อมที่จะเล่นแล้วนะพร้อมที่จะเล่นกันแล้วกดหนึ่งนะครับให้พ่อรู้หน่อยนะครับพ่อจะได้เตรียมถามคำถามเดี๋ยวพ่อถามแม่ก่อนว่าว่าคำถามพร้อมหรือยังคำถามพร้อมยังเออคำถามพร้อมแล้วอ่าเด็กๆกดหนึ่งกันเข้ามาแล้วโอเคโอเคอ่าคำถาม
พร้อมแล้ว คำถามก็คือ
แม่ปูเป้เดี๋ยวก่อนนะครับพ่อพ่อขอทบทวนกติกาอีกครั้งหนึ่งใครตอบถูกแล้วพ่ออ่านคือพ่อเห็นเป็นคนแรกคนนั้นได้รางวัลนะครับคนที่ตอบคนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้รางวัลนะครับเพราะพ่อไม่เห็นพ่อต้องขอโทษด้วยตามนั้นนะครับอ่ะคำถามเป็นคำถามจากวิดีโอ YouTube ที่เราทำไปเพิ่งทำไปสดๆร้อนๆอาทิตย์นี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ฮะ ใคร ใครได้ดูนี่มีสิทธิ์ที่จะตอบได้มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะได้ของรางวัลเนี่ยต้องติดตามวิดีโอของแม่ปูเป้อยู่เป็นประจำอ่าคำถามมีอยู่ว่า
จากเรื่องจากละครบลายตอนล่าสุดนะคะที่คุณเจ้าชายเดอะเดอดาดาเนี่ยนะไปเจอเพื่อนใหม่แล้วพาเพื่อนใหม่มาเจอกับสาวๆบลายถามว่าเพื่อนใหม่ที่เจ้าชายพามาแนะนำกับสาวๆเนี่ยคือใครค่ะ
โอ้โหคำถามคำถามยังไม่ทันจะจบทำไมมี
มายัง
<laughs> ทำไมยังกะรู้ <laughs> มีคนตอบถูกแล้วนะครับก็คือลาพันเซลน้องน้อง
อ่า ขอบคุณค่ะดีใจ
น้องชื่อฮองซี่ทูบเหรอ
ภาษาอะไรอ่ะ
H ฮ่องกง
อืม
O N G แล้วก็ S สิงคโปร์
อืม อืม
Y แล้วก็
S สิงคโปร์ Y
H O N G S Y แล้วก็ Tube T U B E
อืม
อ่าน้องฮองซี่ถ้าพ่ออ่านไม่ผิดนะครับ ทูบ
H O N G S Y นะ
อ่าฮะ
H O N S Y
เป็นเป็นคนได้สกุชชี่ชิ้นนี้ไปนะครับเออฮะ
เย้ดีใจด้วยค่ะ
เดี๋ยวคนที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยว
เฉลยไหม
อ่าคือคนนี้เฉลย
อ่า
เออคือลาพันเซลคนนี้
แม่ชอบมากเลยอ่ะคือ คุยเล่นได้ไหมมีเวลาไหม แม่ซื้อให้เชอแตมเพราะเชอแตมชอบลาพันเซลแล้วตอนแรกเนี่ยเฮ้ยสวยจังเลยอะไปถึงคนขายก็กดให้ฟัง โอ้โห ช่างโรแมนติกเหลือเกินดูสิ
เชอแตมก็ชอบนะครับลาพันเซล
เออ
อืม เชอแตมแต่ล่าสุดนี้ เจ้าหญิงดิสนีย์หรือไม่ใช่เจ้าหญิงไม่รู้ที่เชอแตมชอบล่าสุดนี้คือโมอาน่าพ่อยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
โมอาน่าป่ะ แค่ก็ยัง
เออ
มาชอบมาก
ชอบมากอืม
คือเชอแตมเขาชอบเพลงนี้เพลงนี้คือตอนตอนปล่อยโคมใช่ไหมอะในเรือใช่ปะน่าจะใช่นะ
เออน่าจะใช่อืม
เชอเชอแตมชอบมากคือชอบเพลงนี้อยู่แล้วแล้วพอมาเจอตัวนี้ร้องปุ๊บปุ๊บอะแม่ก็เลยเอามาแล้วพอเพิ่งมารู้ที่บ้านว่ามันเป็นกระปุกตั้งตอนแรกนึกว่าตั้งเฉยๆเวลาหยอดลงไปมันก็จะมีเสียงแต่ละบางทีก็วิดวิวบางทีก็พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่างๆกันไปเออแม่ก็เลยชอบจังเลยเอามาเล่นละครได้
แม่ซื้อมาเท่าไหร่ตัวเนี้ย
สี่ร้อยนะสี่ร้อยนิดนิด
สี่ร้อยโหแพงอยู่เหมือนกันนะ
ไม่ <laughs> ได้บอกราคาคุณพ่อแอบไปซื้อมาคนเดียว
เออฮะแจกอีกอ่ะเดี๋ยวอย่างนี้นะครับเด็กๆไม่ต้องเสียใจนะครับใครใครที่ยังไม่ได้รางวัลเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะมีชุดทำสลามแม่ปูเป้แจกอีกหนึ่งชุดแต่ทุกๆวันเนี่ยเราจะมาไลฟ์สดกันทุกๆวัน
แจกทุกวันค่ะ
แจกทุกๆวันนะครับวันละหนึ่งถึงสองชิ้นอย่างเงี้ยจะหาของมาแจกให้
เดี๋ยว น้อง
นะครับติดตามให้ดี
จากน้องฮองซี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเรื่องการรายงานตัวนะคะรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรา เสร็จสองรางวัลแล้วบอกเรื่องรายงานตัวว่าทำยังไงนะ
อ่าเดี๋ยวต้องมารายงานตัวนะครับไม่ใช่ได้แล้วก็หายเงียบไปไม่มาเอาเออ
<laughs> ดีใจอยู่ลืม
ไม่มาเอาของรางวัลนะครับอ่าสำหรับรางวัลที่สองเป็นชุดทำสลามแม่ปูเป้เล่นอะไรดี เลขสามตัวไหม
ได้อะให้พ่อไปเขียน
อ่า เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวให้แม่เขียนเลขสามตัวมาเดี๋ยวเราจะเล่นกันง่ายๆยังไม่เริ่มนะครับยังไม่เริ่มเดี๋ยว เดี๋ยวจะเริ่มแล้วจะบอกให้ทายเลขสามตัวอ่าเดี๋ยวให้รอให้แม่เขียนก่อน ใครเดี๋ยวโอ้โหยังมากันแล้วยังยังไม่ได้เริ่มนะครับยังไม่ได้เริ่ม อือหือ ชุดรางวัลต่อไปเป็นชุดทำสลามนะครับใครพร้อมแล้วกดหนึ่งให้พ่อดูก่อนใครพร้อมแล้วกดหนึ่งให้พ่อดูก่อน เออ อ่าเลขมาแล้ว เลขมาแล้ว กดหนึ่งมาแล้วอ่าโอเค ถือว่าพร้อมแล้วอ่าเริ่มนะครับทายเลขสามตัวนะครับ สามห้าเก้า
มายัง
มากกว่าครับ สามสี่ห้ามากกว่านะครับหกหนึ่งเจ็ดน้อยกว่าสามห้าหกน้อยกว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวนะครับโอ้มันขึ้นเยอะเดี๋ยวก่อนนับ
<laughs>
<laughs> น้อยกว่าหกเจ็ดแปดน้อยกว่าหกแปดสามมากกว่าสามห้าหก มากกว่าสามหกห้าน้อยกว่าสี่ห้าศูนย์น้อยกว่าสี่ห้าหก มากกว่าสามห้าสี่มากกว่าสามสี่หนึ่งมากกว่าสี่หนึ่งหนึ่งเอ้ยไม่ใช่น้อยกว่าสี่หนึ่งหนึ่ง น้อยกว่าห้าห้าห้า น้อยกว่าห้าหกหนึ่งน้อยกว่า เอ้ยมากกว่าสามหกหก โอ้ยเยอะเดี๋ยวพ่อพ่อตาลาย <laughs> แต่ยังไม่มีคนตอบถูกยังไม่มีคนตอบถูกโอ้ย สามหกเจ็ดมากกว่าสามหกเจ็ด สามเจ็ดเก้ามากกว่าสามเจ็ดเก้า น้อยกว่าสามเก้าเก้า น้อยกว่าเก้าหกหนึ่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดี๋ยวนะเยอะ โอ้ <laughs> น้อยกว่าสามเก้าเก้า มากกว่าสามหนึ่งหนึ่งมากกว่าสามแปดศูนย์ มากกว่าสามแปดแปดมากกว่าสามแปดสามเก้าห้ามีคนตอบถูกแล้วนะครับสามเก้าห้า น้องไก่กาอาราเล่
ภาษาไทยปะ
ภาษาไทยครับไก่กาอาราเล่คำตอบนะครับสามเก้าห้านะครับน้องไก่กาอาราเล่ได้รับชุดทำสลามไปหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็น้องอะไรเมื่อตะกี้นี้ได้รับ
ฮองซี
ฮอ่งซี่ยูฮองซี่ทูบได้รับสกุชชี่นี้สนุกกันไหมถ้าสนุกเดี๋ยวพ่อจะมีการไลฟ์สดอย่างนี้บ่อยๆทุกๆวันต้องบอกว่าทุกๆวันธรรมดาก่อนนะครับเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวพ่อต้องดูแต่ทุกวันธรรมดาวันจันทร์ถึงศุกร์เนี้ยอย่างน้อยอาทิตย์เนี้ยพ่อจะไลฟ์พยายามไลฟ์ตอนเที่ยงเที่ยงห้านาทีทุกๆวันนะครับ
สกุชชี่ถ้วยกาแฟ
แล้วก็หาของรางวัลมาแจกทุกๆวันเลยนะครับ คอยติดตามกันเลยสำหรับ
พรุ่งนี้แจกอะไรบอกเลยไหม
พรุ่งนี้แจกอะไรอ่ะ
คิดไว้เลย
อ่ะพรุ่งนี้แจกอะไรดี โอ้มีคนบอกร้องไห้หนักมาก
โอ้โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้
โอ้ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจ
แจกใหญ่ไหม
พรุ่งนี้โอ้ไอ ไอเนี่ยพ่ออยากจะแจกเป็นชุดอ่ะอีอีแอปเปิลกับเอออีแอปเปิลกับสับปะรดเนี่ยอยากจะแจกเป็นชุดนะ
ฮะสองอันเหรอ
คือให้ไปต้องให้ไปทั้งสองอันสิมันมาคู่กันน่ะใช่ไหมเก็บไว้เป็นรางวัลใหญ่ดีกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แจก
พรุ่งนี้กระจกได้ไหม
อ่าพรุ่งนี้กระจกอันนี้
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้แจกอันนี้นะครับนะครับแล้วก็ชุดทำสลามอีกหนึ่งชุดนะครับพรุ่งนี้แจกแจกอันไหนแม่โชว์อีกที แจกอันนี้แล้วก็ชุดทำสลามอีกหนึ่งชุดนะครับ คอยติดตามกันให้ดีพรุ่งนี้เวลาเที่ยงนิดๆจะกลับมาเจอกันสำหรับวันนี้นะครับใครยังไม่ได้ของรางวัลไม่ต้องเสียใจพ่อพยายามจะทำไลฟ์แบบนี้
อ่ะ
ทุกวัน
บอกวิธีรายงานตัวเดี๋ยวลืม
อ่าลืมลืมลืมบอกวิธีรายงานตัวสำหรับน้องสองคนเมื่อกี้นะครับที่ได้รางวัลไปวิธีรายงานตัวคือ
ไปที่เพจแม่ปูเป้นะคะ รายงานตัวใน inbox ค่ะเขียนว่ารายงานตัววันที่หกมีนาคมอ่ะเข้าไปพิมพ์นั้นแล้วให้ชื่อที่อยู่ไว้เลยนะคะคือเวลาพิมพ์ใน inbox อ่ะมันจะมีข้อความอัตโนมัติที่เราตอบกลับไปอะไรอย่างงี้นะก็พิมพ์ให้ชื่อที่อยู่ไว้เลยเดี๋ยวแม่จะเข้าไปตอบอืม
อ่านะครับรายงานตัวด้วยนะไม่ได้
ต้องเขียนนะว่ารายงานตัววันที่หกมีนาคม
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวแม่ปูเป้จะมีวิธีเช็คอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นตัวจริงหรือไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตัวปลอมไม่ต้องมารายงานตัวนะครับเพราะแม่ปูเป้มีวิธีเช็คนะครับ
อ่า อ่า อ้าวเดี๋ยวบอกก่อนทีเนี้ยเวลาพอมารายงานตัวเสร็จนะคะ แม่จะบอกว่าให้ไปทำอะไรเพื่อเป็นการยืนยันตัวเองนะว่าถูกถูกคนแน่ๆนะคะ ก็ทำตามที่แม่บอกแค่นั้นแหละ
อ่า
ก็ แม่ก็พอเรียบร้อยถูกคนปุ๊บเราก็จะจัดส่ง ของไปให้
อ่า โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ยินดีกับน้องสองคนที่ได้ของรางวัลด้วยคนคนที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเราจะมีไลฟ์กันอีก
อ่า
แทบจะทุกวัน เอาเอาเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยพ่อไลฟ์ทุกวันแน่ๆนะครับเสาร์อาทิตย์นี้คงต้องดูก่อนนะครับ
ขอดูก่อนเนาะ
ส่วนคนที่ยังสอบไม่เสร็จนะครับ โชคดีกับการสอบนะครับ ส่วนคนที่สอบเสร็จแล้วเที่ยวกันให้สนุกนะครับ แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ด้วยอย่าซนมากนะฮะเออ
<laughs>
โอเคสำหรับวันนี้
พรุ่งนี้เจอกันอันนี้นะคะ
พรุ่งนี้เจอกับอันนี้แล้ววันนี้เราไปก่อนนะครับ
อ่า
บ๊ายบายคร
บ๊ายบาย
ับ